บางครั้งเรารักใครบางคนจนยอมทุกอย่าง ยอมเปลี่ยนตัวเอง ยอมเงียบ ยอมอดทน เพียงเพราะกลัวว่าถ้าเราไม่ยอมเขาอาจจะจากไป แต่ในความจริงนั้น สิ่งที่เรากำลังสูญเสียไปทีละนิด ไม่ใช่เขา แต่อาจเป็นใจของเราเอง เพราะความรักที่แท้ไม่ได้เกิดจากการยอมเพื่อรักษาใคร แต่มันเกิดจากการอยู่ด้วยกัน โดยไม่ต้องสูญเสียตัวตน หลายคนเข้าใจผิดว่า รักคือการให้โดยไม่มีเงื่อนไข แต่ลึกลงไปในความจริงของจิตใจมนุษย์ การให้โดยไม่เหลือตัวตนเลยมันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือความกลัวที่แอบแฝงอยู่ภายใต้ชื่อของความรัก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การเดินออกจากคนที่เรารัก ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือชัยชนะของใจที่ไม่ยอมให้เจ็บซ้ำในสิ่งเดิม คำสอนนี้สะท้อนความจริงอันลึกซึ้งของความรักในทางธรรม เพราะความรักที่แท้จะไม่ทำให้เรารู้สึกต้องฝืน จะไม่ทำให้เรารู้สึกด้อยค่า และจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว ในความสัมพันธ์หนึ่งหนึ่ง ไม่ว่ามันจะเริ่มต้นด้วยรอยยิ้ม หรือคำสัญญาแสนสวยงามแค่ไหน แต่เมื่อถึงวันที่มันทำให้เรารู้สึกระแวง อ่อนแรง หรือหมดศรัทธาในตัวเอง นั่นไม่ใช่เพราะเรารักน้อยลง แต่เพราะเราเริ่มมองเห็นแล้วว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ได้สร้างบาดแผล แต่สร้างความสงบในใจ เพราะฉะนั้น อย่ารักจนลืมตัวเอง อย่ายอมจนกลายเป็นคนที่ไม่มีค่าในสายตาใคร และอย่ากลัวการจากลา จนต้องทำร้ายหัวใจของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะการยอมทุกครั้ง เพราะกลัวจะเสียเขาไป สุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราอาจเสียไปจริง ๆ ก็คือ ใจเราเอง วันนี้เราจะมาพูดกันอย่างลึกซึ้งถึง สิบห้า ข้อคิดจิตวิทยาแห่งความรัก ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่า การรักใครสักคนไม่จำเป็นต้องยอมจนหมดตัว และการจากใครบางคนไป ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ แต่มันคือชัยชนะของใจที่เลือกความสงบมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีแต่ความเจ็บ
ข้อที่ หนึ่ง ความรักไม่ควรแลกกับความทุกข์ ในความสัมพันธ์หนึ่งหนึ่งเราทุกคนต่างเคยคิดว่า ถ้าเรายอมอีกหน่อย เขาอาจจะเปลี่ยน ถ้าเราทนอีกนิด ความรักคงจะดีขึ้น แต่สิ่งที่เรามักลืมคิดคือ ความรักที่ต้องทนจนหมดรอยยิ้ม ไม่ใช่ความรัก แต่คือการจำยอม ความรักไม่ควรทำให้ใครต้องรู้สึกเหนื่อยกับการมีอยู่ของตัวเอง ไม่ควรทำให้เราต้องเดินบนทางที่เต็มไปด้วยหนาม เพียงเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายไม่อยากรักษาแล้ว เพราะถ้าเราต้องร้องไห้มากกว่ายิ้ม ต้องอดทนมากกว่ามีความสุข ต้องกลัวจะพูด กลัวจะขอ หรือกลัวจะเป็นตัวเอง นั่นไม่ใช่ความรัก แต่คือการสูญเสียตัวเองไปทีละนิด บางครั้งเรารักเขามาก จนกลัวว่าถ้าเราไม่ยอม เขาอาจจะหายไป แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นคือ เขาอาจหายไปตั้งแต่วันที่เราต้องฝืนใจ เพื่อให้เขาพอใจแล้ว ในทางจิตวิทยามีคำว่า emotional exhaustion คือภาวะเหนื่อยล้าทางอารมณ์ จากการพยายามรักษาความสัมพันธ์ แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่า มันไม่สมดุล เราทำทุกอย่างเพื่อให้รักอยู่ต่อ แต่ลืมถามใจตัวเองว่า เรายังมีความสุขอยู่ไหม ความรักไม่ใช่การแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว ไม่ใช่การยอมจนหมดศักดิ์ศรี และไม่ใช่การทนเพื่อให้ใครบางคนพอใจ เพราะเมื่อใดที่ความรักเริ่มทำร้ายใจ นั่นคือสัญญาณว่า เราควรหยุดรักษาความสัมพันธ์ และเริ่มรักษาตัวเองจำไว้นะ คนที่รักคุณจริง จะไม่ต้องให้คุณยอมทุกอย่าง เขาจะเห็นคุณค่าในความดีที่คุณให้ ไม่ใช่ใช้ความดีของคุณเป็นช่องทางทำร้ายคุณ เพราะการให้โดยไม่เหลือตัวเอง ไม่ใช่ความรัก แต่คือความหลง และเมื่อวันหนึ่งคุณหันกลับมา คุณจะรู้ว่า การให้ด้วยสตินั้นงดงามกว่า เพราะมันไม่ทำให้ใครเจ็บ ไม่ทั้งเขาและเรา
ข้อที่ ห้า อย่ากลัวที่จะเสียใคร เพราะคนที่ใช่จะไม่ทำให้เรากลัว หลายคนใช้ความกลัวการสูญเสียเป็นตัวขับเคลื่อนความรัก ถ้าไม่ทำแบบนี้ เขาจะไป ถ้าไม่อดทนจะเสียเขาไป แต่จงฟังให้ดี คนที่รักเราอย่างแท้จริง จะไม่ทำให้เราต้องกลัว ความรักที่ใช่คือความรักที่ทำให้เรารู้สึกมั่นคง ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เราต้องคอยลุ้นทุกวัน เมื่อคุณอยู่กับใครที่ใช่ คุณไม่ต้องคอยเดาอารมณ์เขา ไม่ต้องคอยปรับตัวเพื่อให้เขาอยู่ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะจากไปถ้าเราเป็นตัวเอง ในทางจิตวิทยา เราเรียกสิ่งนี้ว่า secure attachment คนที่มีความรักแบบมั่นคงทำให้คู่รักรู้สึกปลอดภัย และความปลอดภัยนี้เป็นหัวใจของความรักที่แท้จริง มันไม่ใช่ความรักที่ต้องต่อรอง แต่เป็นความรักที่เราเลือกเองทุกวัน ดังนั้น อย่ากลัวการสูญเสียใคร เพราะถ้าเขาจากไปจริง ๆ สิ่งที่คุณเสียไปอาจไม่ใช่เขา แต่คือความสัมพันธ์ที่ไม่เคยทำให้ใจคุณสงบเลยตั้งแต่ต้น
จำไว้ การปล่อยมือจากใครบางคนไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นชัยชนะของใจที่เลือกความสงบและคุณค่าในตัวเอง ข้อที่ หก ความเงียบที่เราอดทนไว้ เพราะกลัวเสียเขาคือสิ่งที่ค่อยๆฆ่าใจเรา หลายครั้งเราเลือกอดทน เพราะกลัวคำพูด กลัวอารมณ์ หรือกลัวเขาจะทิ้งเรา เราเงียบไม่บอกความรู้สึกตัวเอง เราเก็บทุกอย่างไว้ในใจ เพียงเพื่อให้ความสัมพันธ์อยู่ต่อ แต่ความจริงคือ ความเงียบนี้ไม่ช่วยให้ความรักอยู่ต่อ แต่เป็นสิ่งที่ค่อยๆทำร้ายหัวใจเราเอง เราสูญเสียความสุขทีละนิด สูญเสียความมั่นใจทีละเล็ก จนวันหนึ่งเราลืมไปแล้วว่า เราเคยมีความสุขกับความรักแบบไหน ในทางจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า suppressed emotions คืออารมณ์ที่ถูกเก็บไว้ในใจ ยิ่งเก็บนานยิ่งสะสมความทุกข์ แล้วในที่สุดจะกลายเป็นความโกรธ เศร้า หรือความเจ็บช้ำที่รุนแรง คนที่รักเราอย่างแท้จริง จะทำให้เราพูดความรู้สึกได้ ไม่ต้องกลัวการตอบโต้ ไม่ต้องกลัวการโกรธ และไม่ทำให้เราต้องเก็บอารมณ์ไว้เงียบๆ เพราะความรักที่แท้ คือที่ที่เราสามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่ การอดทนเงียบเพียงเพราะกลัวจะเสียใคร คือการแลกความสุขของตัวเองด้วยความอยู่รอดของความสัมพันธ์ และนั่นไม่ใช่ชัยชนะ นั่นคือการค่อยๆสูญเสียตัวเองไปทีละน้อย
ข้อที่ เจ็ด การเดินออกมาไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกมีสติ หลายครั้งเรามองการเดินออกจากความสัมพันธ์ด้วยโรคความพ่ายแพ้หรือล้มเหลว แต่ความจริงแล้ว การตัดสินใจจากไป บางครั้งคือชัยชนะของจิตใจ การเดินออกมาไม่ได้แปลว่าเราไม่รัก แต่เป็นการเลือกรักตัวเองมากพอ ที่จะไม่ทำร้ายใจตัวเองซ้ำอีก มันคือการพูดกับตัวเองว่า ฉันจะไม่เสียใจ เพราะยอมจะหมดตัวอีกแล้ว ในทางจิตวิทยา การออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล คือการเลือก boundaries หรือขอบเขตของตัวเอง เรากำลังสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้จิตใจ ไม่ใช่เพียงแค่ทำให้คนอื่นอยู่สบาย แต่เพื่อให้เราอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบ หลายคนกลัวว่าการเดินออกจะทำให้เรารู้สึกเหงา แต่ความเหงาเพียงชั่วคราวนั้น ยังดีกว่าการอยู่ต่อ และค่อยๆสูญเสียตัวตน เพราะการอยู่ต่อโดยไม่รักตัวเอง จะทำให้เราเสียใจยาวนานกว่า จำไว้ การเดินออกมา คือการแสดงออกของความกล้าหาญและสติ ไม่ใช่การหนีหรือความพ่ายแพ้ ข้อที่ แปด ความรักแท้จะไม่ทำให้เรารู้สึกต้องลดคุณค่าตัวเอง เพื่อรักษาใคร หลายคนยอมทุกอย่างเพราะกลัวจะเสียคนที่รัก แต่การลดคุณค่าของตัวเอง ไม่ว่าด้วยการอดทนฝืนใจ หรือยอมรับความไม่เท่าเทียม ไม่เคยทำให้ความรักยั่งยืน ความรักที่แท้ คือการอยู่ร่วมกันโดยไม่ทำร้ายใจตัวเอง คนที่รักจริงจะเห็นคุณค่าในตัวเรา และไม่ทำให้เราต้องเปลี่ยนเพื่อเขาพอใจ หากคุณต้องคอยปรับตัวทุกวัน ต้องเก็บความรู้สึกไว้เงียบๆ หรือกลัวว่าการเป็นตัวเองจะทำให้เขาจากไป นั่นไม่ใช่ความรัก นั่นคือการหลงไปในความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล ในทางจิตวิทยา ความสัมพันธ์แบบนี้มักเรียกว่า unequal partnership คือความสัมพันธ์ที่หนึ่งฝ่ายให้มากเกินไป อีกฝ่ายรับโดยไม่เคารพความรู้สึกของเรา และสุดท้าย คนที่เสียใจที่สุดก็คือเรา ความรักที่แท้จะทำให้เราเติบโต ไม่ใช่เล็กลง จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองได้เต็มที่ ไม่ใช่ต้องสวมบทบาทเพื่อให้ใครรัก
ข้อที่ เก้า การให้อภัยไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อใจเราเอง หลายครั้งที่ความรักทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด อาจเป็นคำพูดที่ทำร้ายใจ การกระทำที่ไม่เข้าใจเรา หรือความผิดพลาดซ้ำๆของอีกฝ่าย คนส่วนใหญ่คิดว่า การให้อภัยคือการคืนดี แต่แท้จริงแล้ว การให้อภัยไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเขา มันเกี่ยวกับใจเราเอง ในทางจิตวิทยาการไม่ให้อภัยทำให้เกิด emotional burden คือความทุกข์ที่สะสมอยู่ภายใน ทุกครั้งที่เรายังเก็บความเจ็บไว้ มันก็ยังคงทำร้ายจิตใจเราอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อเราตัดสินใจให้อภัย แม้ไม่ต้องพูดหรือคืนดี เรากำลังปล่อยวางความทุกข์ และให้ตัวเองกลับมามีความสงบ นั่นคือชัยชนะของจิตใจจริง ๆ ดังนั้นการให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับ แต่เพราะเราไม่สมควรทุกข์ทรมานต่อไป ข้อที่ สิบ อย่าพยายามเปลี่ยนใคร เพราะความรักที่แท้คือการยอมรับ หลายคนตกหลุมรักความคิดฝันของอีกฝ่าย และพยายามปรับเปลี่ยนเขาให้ตรงกับความคาดหวัง เราอาจคิดว่าถ้าเขาเปลี่ยนเราจะมีความสุขมากขึ้น แต่ในความเป็นจริง การพยายามเปลี่ยนใคร คือการต่อสู้กับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ในทางจิตวิทยา การพยายามเปลี่ยนคนรัก มักนำไปสู่ conflict and frustration เราจะเหนื่อยล้า และเขาก็อาจรู้สึกถูกควบคุม ความสัมพันธ์จึงเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความรักที่แท้จริง คือการยอมรับอีกฝ่ายอย่างที่เขาเป็น ไม่ใช่เปลี่ยนเพื่อให้ตรงกับความคิดของเรา เรารักเพราะเขาเป็นเขา ไม่ใช่เพราะเราต้องการให้เขาเป็นใครอีกคน ถ้าเราพยายามเปลี่ยนไปมากเกินไป เราจะเสียทั้งความสุขของตัวเอง และทำให้เขารู้สึกกดดัน สุดท้ายความรักจะกลายเป็นการต่อสู้ จำไว้ว่า ความรักที่แท้คือการอยู่ร่วมกัน โดยไม่ทำร้ายตัวเอง และไม่พยายามเปลี่ยนเขา นั่นคือความรักที่ให้ความสงบ ไม่ใช่ความทุกข์
ข้อที่ สิบเอ็ด อย่าปล่อยให้ความรักกลายเป็นเงื่อนไขในการมีค่า หลายครั้งเราเชื่อว่า ถ้าเขารักเรา เราจะมีค่า ถ้าเขาอยู่กับเรา เราจะสำคัญ แต่ความจริงคือ คุณค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครรักหรืออยู่กับคุณ คุณค่าเกิดจากตัวคุณเอง ไม่ใช่ความรักที่คุณได้รับ ในทางจิตวิทยา การให้ค่าตัวเองขึ้นอยู่กับความรักของคนอื่น เรียกว่า external validation นี่เป็นวิธีคิดที่ทำให้เราอ่อนแอ เพราะคุณจะคอยตามความรู้สึกของเขา และยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เขาอยู่ แต่คนที่เข้าใจความรักอย่างแท้จริง จะรู้ว่าคุณค่าไม่ใช่สิ่งที่ใครให้ได้ มันคือสิ่งที่เรายืนยันให้ตัวเองทุกวัน ดังนั้น อย่าเสียตัวตนเพียงเพราะกลัวจะเสียใคร อย่าเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครเห็นคุณค่า ความรักที่แท้จริงจะเติมเต็มชีวิตเรา ไม่ใช่ทำให้เรารู้สึกไร้ค่า ข้อที่ สิบสอง ความรักไม่ควรทำให้เราเหนื่อย แต่ควรทำให้เราเติบโต หลายคนคิดว่า ความรักต้องอดทนและทุ่มเทจนหมดใจ แต่ถ้าทุ่มเทมากเกินไปจนเหนื่อย จนลืมตัวเอง จนรู้สึกว่าชีวิตไม่ใช่ของตัวเอง นั่นไม่ใช่ความรัก ความรักที่แท้จริง จะทำให้เราเติบโต เราเรียนรู้จากกันและกัน เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราได้เห็นคุณค่าและความแข็งแรงในใจของตัวเอง ในทางจิตวิทยา ความสัมพันธ์ที่ดีเรียกว่า growth relationship คือความสัมพันธ์ที่ทั้งสองฝ่ายช่วยกันพัฒนา ไม่ใช่ทำให้กันและกันอ่อนแอ และไม่ใช่สร้างความเจ็บปวดซ้ำๆ หากความรักทำให้คุณเหนื่อยเกินไป ให้ถามตัวเองว่า นี่คือความรักหรือความกลัว เพราะความรักที่แท้จะไม่ทำให้คุณอ่อนแรง แต่จะทำให้คุณเข้มแข็งและสงบในใจ แม้ในวันที่คุณต้องเผชิญความท้าทาย
ข้อที่ สิบสาม ความรักไม่ใช่การพยายามควบคุมใคร แต่คือการเข้าใจและปล่อยวาง หลายคนเข้าใจผิดว่า ถ้ารักใครต้องพยายามเปลี่ยนแปลงเขาให้เป็นไปตามใจเรา ต้องสอน ต้องบังคับ หรือคอยตักเตือนเพื่อให้เขาทำถูกต้องตามที่เราคิด แต่ในความจริง การพยายามควบคุมใคร คือสัญญาณของความไม่มั่นคงของใจเราเอง การควบคุมในความรักทำให้เกิดความตึงเครียด เราต้องคอยจับผิด ต้องคอยกำกับ และสุดท้ายคนที่เสียใจที่สุดคือตัวเราเอง เพราะความรักที่ถูกควบคุมไม่เคยเป็นที่พักใจ มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยและหดหู่ ในทางจิตวิทยามีคำเรียกว่า control in relationships คือความสัมพันธ์ที่ฝ่ายหนึ่งพยายามควบคุมอีกฝ่ายหนึ่ง ผลลัพธ์คือเกิด conflict frustration emotional drain ความรักกลายเป็นเวทีของความกดดัน แทนที่จะเป็นที่พักใจของกันและกัน แต่ถ้าเราเข้าใจว่าความรักคือการเข้าใจและปล่อยวาง เราจะไม่พยายามเปลี่ยนใครให้เป็นไปตามใจเรา แต่จะยอมรับเขาอย่างที่เขาเป็น และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเขาอย่างสงบ นี่คือความรักที่แท้จริง ให้ความเป็นอิสระและรักษาคุณค่าใจเรา เมื่อเราปล่อยวางความควบคุม เราเริ่มเห็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การทำให้เขาอยู่กับเรา แต่คือการอยู่กับตัวเองอย่างสงบ เพราะคนที่รักเราจริงจะอยู่โดยไม่ต้องถูกบังคับ และเราจะไม่เสียใจ เพราะเราเลือกเดินบนเส้นทางของใจที่สงบ ข้อที่ สิบสี่ ความรักที่แท้ไม่ทำให้เราเสียศักดิ์ศรี และไม่ทำให้เราต้องเจ็บซ้ำ หลายครั้งที่คนเราอยู่ในความสัมพันธ์ เพราะกลัวการสูญเสีย กลัวว่าถ้าเราเดินออกมา เราจะไม่มีใคร แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ การอยู่ในความรักที่ไม่เหมาะสมทำให้เราเสียศักดิ์ศรีและบาดเจ็บซ้ำไปซ้ำมา ความรักที่แท้จริงจะไม่ทำให้เราอับอายใจ จะไม่ทำให้เราต้องยอมในสิ่งที่ไม่สบายใจ และจะไม่ทำให้เราต้องกลายเป็นเงาของตัวเองเพียงเพื่อให้ใครพอใจ ในทางจิตวิทยา ความสัมพันธ์ที่ทำให้เจ็บซ้ำเรียกว่า toxic relationships ซึ่งมักเต็มไปด้วยการตำหนิ การดูถูก การข่มขู่ หรือการควบคุม เรายิ่งอดทนมาก ยิ่งยอมมาก เราก็ยิ่งสูญเสียความสุขและตัวตน แต่เมื่อเราเข้าใจว่าความรักที่แท้ไม่ทำร้ายใจ เราจะรู้จัก ขีดจำกัดของตัวเอง เราจะไม่ยอมทุกอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์ และเราจะกล้าเดินออกมาแม้จะรู้สึกเจ็บชั่วคราว เพราะในที่สุดการปล่อยวางไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการชนะใจตัวเอง การรักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายจิตใจเราอีก และการเดินออกมาคือการให้โอกาสตัวเองได้พบกับความรักที่แท้จริง ความรักที่เติมเต็มไม่ใช่ทำลาย
ข้อที่ สิบห้า ความรักที่แท้คือการอยู่กับใจตัวเองอย่างสงบ ไม่ใช่ยึดติดใครจนตัวเองเจ็บช้ำ หลายครั้งคนเรามักเข้าใจผิดว่า ความรักคือการยึดติด ยอมทุกอย่างเพื่อไม่ให้เสียใคร เรากลัวการสูญเสียมากจนลืมถามตัวเองว่า เรายังมีความสงบในใจอยู่ไหม ความจริงคือ การยึดติดมากเกินไปทำให้เราสูญเสียอิสรภาพทางใจ เราต้องคอยระวังคำพูด คอยเดาอารมณ์ คอยปรับตัวให้เข้ากับอีกฝ่าย จนลืมไปว่า ตัวเราก็มีค่าพอๆกับเขา ในทางจิตวิทยา การยึดติดจนเจ็บช้ำ เรียกว่า emotional dependency คือความสัมพันธ์ที่เราให้มากเกินไป และคาดหวังว่าจะได้กลับคืนมา ผลลัพธ์คือ ความเจ็บช้ำซ้ำๆ และความรู้สึกไร้ค่าในตัวเอง แต่ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การยึดติดจนหมดตัว ไม่ใช่การยอมทุกอย่างเพื่อให้ใครอยู่ แต่คือการอยู่กับตัวเองอย่างสงบ และสามารถให้ความรักกับใครโดยไม่สูญเสียคุณค่า และความสงบของใจ เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ เราจะกล้าพอที่จะถอยออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล เราจะรู้ว่าการเดินออกมาไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือชัยชนะของจิตใจ เพราะความรักที่แท้คือ การเลือกความสงบและคุณค่าในใจตัวเอง การรักใครไม่ควรทำให้เราอ่อนแรง แต่ควรทำให้เราเติบโต การปล่อยวางไม่ใช่การแพ้ แต่คือการให้โอกาสตัวเองได้พบกับความรักที่แท้จริง ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การยอมทุกครั้งเพราะกลัวจะเสียใคร หรือพยายามรักษาความสัมพันธ์จนลืมตัวเอง ความรักไม่ควรทำให้เรากังวลระแวงหรือเสียใจซ้ำๆ แต่ควรเป็นที่พักใจที่ทำให้เรารู้สึกสงบและมั่นคง คนที่รักเราอย่างแท้จริงจะไม่ทำให้เราต้องพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องคอยปรับตัวตามอารมณ์ของเขา และไม่ทำให้เราต้องลดคุณค่าของตัวเองเพื่อให้เขาพอใจ ความรักที่แท้ไม่สร้างความกลัว ไม่ทำให้เราเหนื่อยล้า หรือถูกควบคุมทางใจ แต่จะช่วยให้เราเติบโต เข้าใจตัวเองมากขึ้น และรู้จักวางขอบเขตเพื่อรักษาความสงบในใจ การให้อภัยในความรักไม่ใช่เพื่อเขา แต่เพื่อปลดปล่อยใจของเราเอง ความรักที่แท้คือการยอมรับกันและกันอย่างที่เป็น ไม่พยายามเปลี่ยนใครให้ตรงตามความคิดของเรา และไม่ยึดติดจนเสียศักดิ์ศรีหรือสูญเสียตัวตน การเดินออกมาไม่ใช่การหนี แต่คือชัยชนะของจิตใจ เพราะบางครั้งการรักษาตัวเองให้สงบ และอยู่กับความสุขของตัวเอง คือสิ่งที่ยากแต่จำเป็นที่สุด ความรักที่แท้คือการอยู่กับตัวเองอย่างสงบ รักโดยไม่ยึดติดจนเจ็บช้ำ และสามารถให้ความรักแก่คนอื่นโดยไม่สูญเสียความสงบของใจ เรารักตัวเองมากพอที่จะไม่ถูกควบคุม ไม่ถูกทำร้าย ไม่ต้องอดทนในสิ่งที่ทำร้ายใจ และกล้าหยุดความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบกับความรักที่แท้จริง ซึ่งเป็นความรักที่เติมเต็มใจเราทำให้เราเติบโต มีความสุข และสงบอย่างแท้จริง